ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางจากบ้าน Sunset Street ก็ต้อนรับท่านผู้ชมด้วยเพลงนี้ไง ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 10 นาที 11:10 นะคะ เสียดายที่ไม่ใช่ 11:05
อยู่ข้างหลังเว้ย
วันนี้เราจะมาอัดคลิป
เว้นโอไฟอยู่ข้างหลัง ครับ
แล้วก็มีรายการด้วย อันนี้คนขับรถ วันนี้เดินทางด้วยเกียร์ ผิดพลาดทางเทคนิคไม่ใช่โตโยต้าทาราโก้ กำลังจะเดินทางไปรับจิ๊บกับออมและนุ่น เจอกัน
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เล่น snow นะครับ ก็จาก ในระยะเวลาประมาณ 4 ปีแล้วยังไม่เคยได้ไปไหนเลย รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ
ใครถามวะ
อยากจะบอกนะครับ แล้วมีใครไปกับเราบ้าง
มันยังไม่มาเลย
เฮ้ย
มันมีผมคนเดียวครับ ที่เหลือแม่ง ยังไม่มา
รู้สึกไงครับ
รู้สึกเครียดอะ
เบื่อหน่ายเบื่อ มานี่ เบื่อหน่ายมากเลยอ่ะรอไอ้บางตัวที่แม่งแบบช้า คน 4-5 คนมารอแม่งอยู่คนเดียวอ่ะ ตอนนี้มาอีกคนหนึ่งมาแล้วถามความรู้สึกอีกคนหนึ่งหน่อยครับเดินมาแล้วครับ เอาไปสิหันไปนู้นเนี่ย
สวัสดีจ้า
ออกมายังออกมายัง
กำลังยังอยู่
ถามความรู้สึกหน่อยครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่รู้อ่ะ อธิบาย adjective ไม่ถูกเลย
เอาอะไรเอาอะไร
ซับ เดี๋ยวค่อยมา
ตอนนี้แวะปั๊มนะฮะ บรรยากาศความรู้สึกเป็นไงคะ
ดีจ้ะ
อากาศหนาว
หนาวหนาวปานกลาง
เฮ้ยเย็นเย็นดีกว่ากี่องศาเช็คดิเช็คดิเช็ควัน
พูดแล้วยังจะไม่เป็นไอเลย
ตอนนี้แวะพัก
อ่ะหนาวแค่ไหนอะเป่าดิ
เฮ้ยเจ๋งอะ
ปั๊มน้ำมันบ้านนอกมากเลย
เอาถ่ายฉันมั่งเลย
เฮ้ยแม่งเหมือน ในหนังไงอะโรคจิตอะหนังแบบพวกโรคจิตอะ
กดยังอะแอน
กดแล้ว
ถ้าเป็นโมเทลแบบโมเทล
เฮ้ยเป็นควันเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขามองว่าเขาทำอะไรกัน
โอเคจบ
จิ๊บอะจิ๊บอะจิ๊บไปไหนถ่ายจิ๊บเลย
หนาวอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยปิดประตูสิ
หนาวแค่ไหนเป่าสิ
ทำโดนัทได้ไหม
เป่าปากสิ
ไม่ขึ้นอ่ะ
อากาศหนาวไหมครับ
ตอนนี้อากาศหนาวมากสังเกตควัน
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อย
หนาวมากประมาณแบบว่า10องต่ำกว่า10องศา
จริงว่า
ทุกคนเป็นไงมั่งสัมภาษณ์สิ
ทุกคนเป็นไงบ้าง
โอ้โหหนาวมาก
ก็เหมือนกับอยู่
พูดพี่สาวหันแล้วพูดแบบเมื่อกี้โอ้ยควันขโมงเลยอ่ะ
เมืองไทย
นี่ไม่ได้ดูดบุหรี่นะครับ
บ้าง้อกับเมืองไทยอ่ะ
คุณต้องหันไปทางนี้แล้วเป่าปาก ไม่เห็นว่ะ ตรงนี้เห็นน่ะ
40 องศาได้อะ ร้อนร้อนร้อนมากเลยอะตอนเนี้ยร้อนจริงๆ
แต่คนถือกล้องมือสั่นมากเลยนะคะตอนนี้
ร้อนตรงไหนวะโอ้โหหนาวจะตายเนี่ย
นี่ดูดบุหรี่หรืออากาศเย็นเนี่ย
อากาศมันร้อนมันมีควันออกจากปากไง สาม
วันนี้เราจะมาเสนอการ
หนาว
โดนัท
พ่นควัน
ไม่หนาวนะ
อากาศไม่หนาวเลย
ไม่หนาวนะแต่อย่าให้จับกล้องนานมือมันสั่น โอ้ย
นู่นเรามาโดนัทใส่กัน
เชียว โดนัทใส่กัน
นี่กูดู มือสั่นถือไม่ได้แล้วไปแล้วนะ ทำโดนัทสิคะ ดูบุหรี่หรืออะไรคะเนี่ย
ระวังหลัง
อะไรไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันถอดเสื้อเข้าถอดเสื้อออกเนี่ย
ปวดเยี่ยวว่ะเหี้ย
ตอนนี้นะคะรถ
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เป็นหมอกมากเลย
ขับได้ไงวะ
ไม่สามารถขับได้ รถเขาไม่เป็นอะดิ
นั่นมันรถกลัวว่าเรารถเสียหรือเปล่าว่า
ตำรวจเหรอ
No.
โทรถามมันดิแอน
โอเคไหม
We are okay. Just we can't see. Thank you very much.
เฮ้ยเอาว่าเปิด กระจกขับมาถ้าอย่างนั้นอ่ะ เปิดหน่อยสักพักนึงอ่ะ
ตอนนี้รถเราเป็นฝ้าอย่างแรงเลยนะครับ
ใช่
อากาศหนาวมาก
ไม่ปิดไปละปิดไปละ
ทุกคนรู้สึกไงครับ
ไอ
พอแล้วเมื่อกี้แล้วเป้ล่า
มืด
กล้องเปิดเป็นฮีเตอร์แล้วเปิดร้อนๆเลยอ่ะ
ว่า